แค่นี้ก็รู้ถึงความเมาแล้ว
ฮะ
เอามึงกัดดู
ทำไม
มึงกัดดูกลิ่นมัน
กัดได้เหรอ
กัดได้อืม
เออ
นั่น เอ้ากูไม่เกี่ยวนะ
เอ้า
อันนี้เขาเอาไว้อีกนะ
<laughs> ไม่เป็นไร อันนี้มันไม่
เอาผลงานกูไปซะแล้ว
เกมเขาเรียกว่าเกม
กูหมุนตั้งนาน
นั่น โอ้มันนั่งแบบ มันนั่งแบบ
เฮ้ย
มันนั่งแบบโอ้ยไอ้เผือกเนี่ยรู้ด้วยว่าลง
<laughs> ลองลอง
พาใครมาเนี่ย
ถึงแล้วอ่ะ เออ
สวัสดีครับพี่เผือก
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
ตายแล้วโอ้โห
ไปไหนมาเมื่อกี้
เมื่อกี้พาเผือกพาไปดูนี่พาไปดูสวน
สวนอันนี้คือสวนของเผือก
เนี่ยสวนเผือก เผือกดูแลอยู่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้เราเรามาทำอะไรนะครับ
อ่ะ มาเก็บหมาก
เรามาทำอะไร
งานสบาย
เก็บมางานสบายอีกแล้ว
มันไม่สูงไอ้โล่เมื่อคืนกูคิดภาพนะกูกูไปดูไอ้ที่ว่าเขาปีนต้นหมากสูงๆแล้วก็โยงมาหากันน่ะ
อืม อืม
กูคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ๋อคือเราปีนมาหมดแล้วก็โยงไปแล้วก็ไปอีกต้นหนึ่ง
เอออันนี้
ตัวเดียวกันปะเนี่ย
อันนี้สบาย
ไอ้เราอยู่สวนไหนเนี่ย
สวนไอ้เผือกเบ้า
สวนไอ้เผือก
<laughs> มาครับวันนี้เรามาหาพ่อกัน
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้เราอยู่ที่สวนไหนครับพ่อ
อันนี้สวนหมากเหลืองผู้ใหญ่ขวัญมา
ผู้ใหญ่ขอนมาไอ้คือผู้ใหญ่ขอนมาเหรอครับ
อ่า
อ่าใช่
พ่อเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้คือเป็นสวนของนี่เนื้อที่กี่ไร่ครับเนี่ยพ่อ
สี่สิบไร่
สี่สิบไร่คือปลูกแต่หมากเลย
หมากอย่างเดียว
อ
อ่า
ื ม
หมากเหลืองเออ
ก็คือหมากเหลือง เอาไปทำอะไรครับพ่อ
ก็เป็นไม้ไม้ประดับตามบ้านเป็นไม้สิริมงคล
อ๋อตามสนามกอล์ฟอะไรเขาก็ปลูกกัน
เออแล้วก็ตามบ้านเขาจะไปตั้งเป็นสิริมงคลเออ
แต่ไอหมากที่มันเป็นลูกอย่างเงี้ยพ่อเห็นไหม
อ่าเนี่ย
ที่มันเป็นลูกไอ้นั่นมันเอาไว้เคี้ยวหรือเปล่า
หมากเคี้ยว
อ่า
หมากกิน
อ๋อ
กินกินที่คนแก่เขาชอบกินกันน่ะ
กินสดๆได้ไหมครับ
ไม่เคยกินเหมือนกันแต่เขาก็กินกันนะ
แล้วหมากเหลืองลูกมันเอาไว้ทำอะไรครับพ่อในเมื่อมันเป็นต้นไม้ประดับแล้วอะ
ลูกมันกินได้นะเนี่ยเข้าไปดูดิ
เฮ้ย
อ่ะไป
กินได้อีกแล้ว
กินได้หวาน
ลูกเล็กเนี่ยนะ
ไม่เมาเนี่ยลูกเล็กลองกินดูหวาน
ต้องเลือกลูกยังไงครับพ่อ
เนี่ยเหลืองๆอ่ะ
อ๋อเหลืองยิ่ง
เขาว่ามันเป็นยาแก้ไอนะทาง
ฮะ
ฮะ
ทาง
อ้าว
ทางต่างประเทศเขาว่างั้น
ไอกันอยู่นี่
โอ้ หวานมาก
หวาน
หวานเลยอ่ะ
อืมแต่มันไม่ค่อยมีเนื้อเนาะ
อืม
อืม
แล้วนอกจากกินปลูกผมว่าเราซื้อหมากเหลืองไปอะปลูกอะพ่อ เราได้ลูกมาก็เอาลูกมากินเงี้ย
มาเพาะเอามาเพาะแล้วขาย
หรือว่า อ๋อเพราะเราขายต่อ
ขายต่อ
ต้นละแพงไหมครับ
ต้นเล็กก็สิบบาทเอ่อประมาณห้าเซนเนี่ยนะแต่ถ้าใหญ่ขนาดนี้ อย่างเงี้ยสี่สิบ
อืมต้นหนึ่งสี่สิบ
แต่ไม่ได้ใส่ถุงดำนะ
ครับ
หรือถ้าใส่ถุงดำจะไปหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
อ๋อแล้วถ้ามันจะถุงดำจะขนไปไงพ่อ
เขามีแม่ค้าเขามาซื้อแล้วเขาก็เอาไปใส่เขาเอง
อ๋อมันมันปลูกง่ายขนาดนั้นเหรอครับก็คือเราเอา เอาลูกมาแล้วก็เอาไปลงดินมันก็ขึ้นนะครับ
อ่าใส่ถุงก่อนนี่นี่ใส่ถุงแบบนี้นี่
มีสูตรไหม
ก็เอาเม็ดใส่ถุง
เม็ดหนึ่งต่อถุงหนึ่ง
เออไม่ไม่ สามสิบเม็ด
ฮะ
ใส่ไปเลยสามสิบเม็ดแล้วก็กบลงไป
แล้วแล้ว
แล้วปล่อยทิ้งไว้
แล้วทีนี้เวลามันขึ้นแล้วมันขึ้นสามสิบต้นอย่างเงี้ย
อ่าก็ขึ้นสามสิบต้นเนี่ยแหละ
มันก็จะเป็นพวงอย่างเงี้ยพ่อ
อืม
อ่าพอเสร็จแล้วแปดเดือนประมาณแปดเดือนก็จะได้ไซส์นี้
อ่า เนี่ย
เนี่ยจะเป็นไซส์นี้
อู้แปดเดือนเลยเหรอ
โอ้โตเต็มที่ โตเต็มที่เลยประมาณยี่สิบกว่าปีแหละ อายุมันอ่ะ
ยี่สิบกว่าปีถึงจะโตเต็มที่
อ๋อโตเต็มที่สูงประมาณ สูง ยี่สิบกว่าปีอ่ะอายุมันอ่ะนี่ไงแล้วมันจะใส่แล้วก็จะเป็น
แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ปล่อยไว้เงี้ย
อ่า
โอ้ขายดีไหม
รดน้ำ ดี
ขายดีมาก
นะดีมากก็
เอาแบบว่า
มันตัดใบขายได้มีมี
เข้าไปไปทำอะไรกันนะ
ใบก็ประดับงานบวชงานแต่ง
อ๋อ
งานมงคล
นี่ไงอันนี้หมากเคี้ยว
อ่านี่คือหมากเคี้ยว
แต่ยังไม่แก่
แล้วมันต่างกันยังไงพ่อ
มันยังไม่แก่
มันต่างกันแค่หมากเหลืองเป็นไม้ประดับอันนี้ก็คือเป็นไม้เกษตรกรเกษตรกรรม
อ่า กิน ที่เขากินกัน
ถ้ากินต้องรุ่นนี้
ได้ใช่
เนี่ยต้องรุ่นอย่างนี้
นี่แหละ
พี่ที่ลองไปกินไหม
ไม่กินให้ดูเลย ไอเนี้ยเหรอเม็ดละสองบาทสามบาท
โลอ่ะ มันต้องเอามีดนะ
ไม่มีมีดเลยดิ
นี่นี่มา
กัดได้ไหม
กัดมันก็เป็นเหมือนมึงเคยเห็นมะพร้าวไหมล่ะ มันไม่ถึงเนื้อมันอ่ะ
<laughs>
มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
กัดได้ไหมแล้วงี้พ่อรดน้ำไงครับ
ได้ สปริงเกอร์เนี่ยเปิดสปริงเกอร์
ไม่ไม่ได้ แค่นี้ก็รู้ถึงความเมาแล้ว
ฮะ
เอามึงกัดดู
ทำไม
มึงกัดดูกลิ่นมัน
กัดได้เหรอ
กัดได้อืม
เหมือนมึงกินไอ้เนี่ยมะเขือ
รู้เลยรู้ถึงความเมาเลย กูขับรถไม่ได้แล้วนะ กูเมามากเนี่ยพ่อต้องให้มันเป็นพวงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ลิ้นเขียว เอ้าไม่ปิดเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว
ใครโทรมาใครโทรมา
ทำงานไม่ปิดเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว
เจ้านายพี่ยาพี่ยาพี่ยา
อ่าเอาเอารับดิ
เจ้านายโทรมารับดิรับดิรับดิ
อ่ารับดิ
ครับเจ้านาย
พี่เดช
ครับ
ผมจะถามว่าเราจะเอา บี เอ็ม เข้าไปวันไหนดี เออ
แล้วแต่เจ้านายเลยเอาเข้าวันไหนเขาให้เข้าวันไหนได้
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ
พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ถ่ายงานอยู่ไงนี่นี่ถ่ายอยู่นะเขาถ่ายเจ้านายอยู่นะพูดเพราะๆนะนาย
ใช่งานอะไรถ้างานหลักไม่ทำวะ
ฮะ
งานหลักเนี่ยงานหลักครับ ดูแลรถเนี่ยไม่เห็นดูแลรถเลย
เออ มันก็ต้องเอาหลายๆอย่างรวมกัน <laughs> ไม่งั้นมันจะพอเหรอมันไม่พอนะถ้างั้นอ่ะ
ทำงานจะได้เอาเงินมาคืนบ้างเข้าใจไหม
นี่แหละกำลังทำงานแล้วก็เอาไปคืนท่านอยู่
เออ
<laughs> เออ
บอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะเริ่มคืนมกรานี่ยังไม่ได้สักสลึงเลยเนี่ย
มกราผมไม่ได้บอกนะว่าปีไหนผมบอกว่ามกราปีหกเจ็ดหกแปด <laughs> ไม่ได้บอกปีนี้บอกแค่ว่ามกรา
โอเคได้จะได้รู้ไว้ข้างหน้าไง
อ๋อมันมีผลต่อการยิ้มข้างหน้าเหรอ
โอ้ยมีเด็ก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้แหละโชว์สลิปเลยนี่ก็มาทวงต่อหน้าเขาอายเขาหมดเลยเขาชาวบ้านชาวช่องเขายืนอยู่เต็มเลยโอ้โหตาย
ทิศเป็นหนี้ครับพี่ทิศเป็นหนี้
โยนโทรศัพท์ทิ้งนะถ้านายพูดอีก ถ้าโทรศัพท์ถูกนี่เอานี่ทิ้งแล้วนะนี่
แล้วเหรอทิ้งมาทางนี้มา
อืม
ปกติพ่อจ้างลูกจ้างไหม
เหยียบเหยียบเหยียบ
มีลูกน้อง
เขาทำอะไรบ้างอะครับ
ก็ถอนหญ้าแล้วก็ปลูกอืมแง่นะ
ถอนหญ้ากับปลูก
ถอนหญ้า
แต่ว่าทำสี่สิบไร่นะ
ฮะไอ้ที่เรามาอย่าบอกว่ามาถอนหญ้าแล้วก็ปลูกนะ
อ่า อืมปลูกแล้วก็ขุด
เหรอ เอางี้พ่อสอนผมทิ้งไว้แล้วพ่อกลับไปแล้วเขามาตรวจงาน จริง
<laughs>
ผมรับรองแบบนะ
ต้นไหนพ่อ
นี่นี่
ว้ายต่ำมาก
เด็ดเลยดึง
ดึงดึงได้เลยไม่เป็นไรเหรอ
ดึงเออมันฉีกลงเองแหละ
แล้วดูยังไงว่ามันปลูกได้ไม่ได้พ่อไม่ไม่เหลืองเกินไป
เนี่ยเหลืองๆอ่ะ อ่าเนี่ยเอาเหลืองๆให้หัวเหลืองอย่างเดียวใช้ได้
อันนี้ก็ ก็คือขอให้เหลือง
ให้เหลืองหน่อย
อ่า
กินได้ด้วย
หามหามแล้วเนี่ย
ได้ เออ
นั่น เอ้ากูไม่เกี่ยวนะ
เอ้า
อันนี้เขาเอาไว้อีกนะ
ไม่เป็นไร อันนี้มันไม่แข็งแรงมันจะหล่นอ๋อไม่แข็งแรง
อ๋อ
อ๋อคือไม่ใช่ความผิดกู คือมันปลูกได้หมดเลยเหรอพ่ออันนี้เหลืองมันจะสุกสุกแล้วนะ
ได้ได้
มันก็
ผมขอ
อันนี้มันต้องเอาไปล้างก่อน
ปลูกได้
ผมขอนั่งตากแดดหน่อยนะ
เอาเปลือกออกก่อน
อ๋อเราต้องขยี้ขยี้ให้มันเหลือแต่เม็ดเลย
อ่าเหลือแต่เม็ด
อ๋อ
ขยี้ขยี้
อ๋อแค่เม็ด
เปลือกไม่เอากะกะดูให้ได้สามสิบ
แล้วเปลือกผสมไปหน่อยได้ไหม
คำนวณคำนวณดู
ได้ เดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมันโปะไป
อันนี้สาธิตเฉย
ดินตรงไหนก็ได้
ดินตรงไหนก็ได้โปะแล้วก็ตั้ง
หลบ
ปึกไปตรงนี้
หลบแดดไหม
ลบแดดหน่อยดี
ๆแดดๆแบบนี้ค่ะพี่
ประมาณสิบห้าวันก็จะโผล่มาขนาดนี้
อ๋อ
ขึ้นอย่างนี้ละ
โอเค
แดดอ่อนๆ
เนี่ยได้ป่ะอ้าวอันนี้ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว
โผล่ขึ้นมา
ครับ
ถ้าขายก็สิบบาท
ถ้าเริ่มขึ้นอย่างเงี้ยขายได้แล้ว
สิบบาท
ได้แล้ว ประมาณสิบบาท
โอ้โห
อันนี้
อันนี้อยู่ประมาณ
อ่า
สองเดือน
สองเดือน
เฮ้ยพ่อทางนั้นผมขอต้นแบบนี้ได้ไหม
อืม
ได้
ได้
ผมเอาต้นหนึ่งผมจะ
ขออะไรซื้อดิ
เริ่ม
เอาไปเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นะ
สองเดือนนี้เท่าไหร่พ่อ ไม่ถ้าราคาปกติ
อันนี้ก็ประมาณสิบสองบาท
สิบสองบาทเองพี่ทิศ
สิบสองบาทสิบห้าบาทแล้วแต่แล้วแต่คนขาย
อ่า
เสร็จแล้วก็มันจะมาประมาณสามเดือนเนี่ยอันนี้จะแก่
อันนี้คือสามเดือน
อันนี้เอาไปปลูก
นี่
ก็คือเอาไปลงดินได้เลย
ลงดินได้เลย
อ๋อ
ถ้ามันเป็นใบเนี่ยคือหมากกิน
พอเสร็จแล้วปลูก
แล้วพ่อถอนออกมาไหม
อ้าว
ให้เป็นไปปลูกเดี๋ยวมันก็ต้อง
อ๋อจะให้
เดี๋ยว
มาปลูก
ไปปลูกอ๋อโอเค
จะไปปลูกอ่ะ เออเดี๋ยวไปเอาพวกก่อน
เดี๋ยวเราไปไป
ไป
ไปปลูก
ปลูกดู
ปลูกไปปลูกเอาไป
ปลูกก่อน
เนี่ยดินที่นี่มันเหนียว
ไป
เออใช่ใช่ดินมันเป็นดินเหนียวพอที่นี่
ปลูกนี่มันจะยาก เหนียวเลยแหละน่ะ
เออดิน ถ้าดินเหนียวจะดีเวลานั้นมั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 นจะขุดแล้วมันจะเป็นตุ้มเป็น
อ๋อมันขุดง่ายแต่ปลูกดินอื่นก็ได้เหมือนกัน
ง่าย ดิน ได้แต่ว่ามันจะสู้ดินเหนียวไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่อะไรก็ช่างเถอะ
อะไรก็ช่างอย่างเงี้ยรู้ไปหมดแล้ว
เออมึงเชื่อกูต้นไม้นี่ตอนนี้กูอยากพูดอยากตากแดด
เนี่ยเรียบร้อยปลูก
ไป เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวรอสักสองสามปีเดี๋ยวค่อยไปเอา
มึงขับรถมาดูเออขับ
แล้วมาดู
ขับรถมาดูขับรถมา
รถมาดู
ถ่ายรูปไป
ดู
สรุปขาดไปแล้ว
ยังถ่ายรูปไปยังทำทำตำหนิไปยัง
ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้
ตอนนี้มันมีขุดขุดนี่อยู่ขุดหมากอยู่คือแม่แม่
ตอนนี้มันมีขุดใช่ไหมไปขุด
เออแม่
ตอนนี้เขากำลังขุด
ก่อนก็ได้
แม่ค้าเขามาซื้อ
กันอยู่ อ๋อไปขุดก่อน
อ้าว จังหวะพอดีเลย
ไปขุดตอนเพราะตอนนี้เขามีออเดอร์มาให้ขุด
อ่า
ไปงั้นเราไป
แต่ต้นไม่ใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ขุดหมากกันดีกว่า
ต้นไม่ใหญ่ ก็โตโตอยู่เหมือนกัน
อ่ะไป เออ
พันรถหนึ่งมันได้กี่
พันต้นประมาณแปดร้อยถึงพัน
นี่ รถเขาเอาเป็นตันเลยนะเนี่ย
อืมอ๋อนู่นนู่นนู่นที่ขุด
อันนี้คือถ้าผมขุดปุ๊บสามบาท
อืม
ต้องได้แล้ว
ได้แล้วสามบาท
อ่า
อืมเนี่ยถูกนี้
แล้วก็อ้อมมา
ลองมา อืม
ก็คือให้
อันนี้อันนี้คือหมากอายุแปดเดือน
อ่าแปดเดือน
เฮ้ยแต่กูมึนหัวว่ะ
เฮ้ยมันมันมันขุดโคนมันไม่เป็นไรหรอพ่อ
ไม่เป็นไรไม่ตาย นี่ได้แล้วสามบาท
อีกคือกด
กูว่าง่ายกว่าปาล์ม
สามบาท
ขุดด้วยขนด้วยยกด้วย
สบายละสามบาท
ง่ายกว่าปาล์ม
ต่อไปเนี่ยแถบเอาให้หมดเลย อืม
ให้เขาพูดก่อน อ้อมไป
ขุดยากนะพี่ที
ยากอยู่เหรอมันเหนียวเหรอ
มันเล็งยากอะ
ฮะ
กลัวโดนโคนมาแล้วมันขาดอะ
มึงจะไปกลัวดิ ต้นหมากของพ่อไม่ใช่ต้นหมากเรา มึงไม่กลัวนี่มานี่เวลาขุดนี่
อ่า
นั่น นั่น
อ่ะ เอาผลงานกูไปซะแล้ว
เกมเขาเรียกว่าเกม
กูหมุนตั้งนาน
นั่น ได้แล้วน่ะ
เดี๋ยวเราดูเก่งขึ้นมาทันทีนะ
อืม
นั่น
แล้วดูเก่งขึ้นมาเลย
มันไม่ยากไอ้โล่ไหนต้นไหนอ่ะมึงเอาชี้มา
อ่ะ
ต้นต้นไหน
อ่าตอนนี้อ่ะข้างหลังนี่อ่ะ
อืม
นะนี่นะ นี่ นี่ไปมึงสามบาทจับเวลาได้เลยถ้าเป็นกูนี่นี่แต่
ไม่ถ้าดินมันใหญ่มันก็วางกินที่อะดิ
ไม่ได้ใหญ่ไป
โอ้โห
ใหญ่ไปมันแยกไม่ได้บอกแล้ว
มันใหญ่ไปก็ไม่ได้ ต้องอันเล็กๆอีกเอาถ้างั้น
น้อยๆเอาเอาดิเอา
เฮ้ยเหี้ยหนักเหมือนกัน
เอาลองดูเอาเล็กๆก่อน
หนักนะ
เอาตอนนี้ตอนนี้
หนักนะไอ้เสียมนี่ นี่ก็ยังใหญ่อยู่นะ อืม ก็ยังใหญ่อยู่นะ
อืม
ติดดิน
แล้วต้องทำไงวะทำมาติดดินออกมาแล้วก็เคาะออก
ก็ต้องแทงออก
โอ้ก็ต้องแคะออกอยู่ดี
แทงออก ไม่ออก เหลือแต่รากอ่ะ
โอ้เอาแต่รากเลยเหรอครับ
รากเลย
มันไม่ตายใช่ไหมพ่อ
ไม่ตายตายยากมาก
เอาเอาเอาเลย
เอาใหม่นะ
นี่เขาให้ปลูกทะเลทราย
จริงเหรอ
แข็ง
มันดินเยอะว่ะ มันเลงยากเหมือนกันนะ
อ๋อถ้าเราขุดมาแล้วมันติดดินเราก็เสียเวลามาเอาดินออกอีก
เนี่ยแต่เริ่ม พ่อนี่เริ่มได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเอานี้
อ่ะ
อันนี้ไว้ลมๆ
เอาถือไป
โอ้ไปที่หนัก
ได้ได้ครับได้มา โอ้ ก็คือว่า เราขุดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาพักพักก่อนโล่ต้องพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมามัด
เดี๋ยวไว้งี้เลยไว้งี้เลย เออ เออ
พักก่อนเพราะเราเหนื่อย
เออ
กูหนักนะเนี่ย
แปดสาม
หนักนะเนี่ย
อ่ะไปมึงสี่
เอา เอาจ๋า
สลับเขาไหม
เดินเลย
มาแม่เดี๋ยวพวกผมเองมา
หนึ่งพอพอพอแล้วก่อน
แม่พักแม่พัก เด็ดแรกเลย
เอา พี่รอนับอย่างเดียวพี่รอนับอย่างเดียว
เอา
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แรกก่อน
วันหนึ่งพี่ต้องทำกี่รอบอะครับ
รอบเดียว
อ๋อวันละรอบ วันละรอบแหละไอ้นี่ปิดแปดร้อยต้นแล้วครับ
อันนี้อ่ะกันตำรวจทางหลวง
ยืนให้เขาสิ
เอา
ได้โอกาสเลย
เออ ยี่สิบเอ็ด
อู้หนักพิทิศ
เออ มึงก็ดูข้างหน้าข้างหลังเลยนะ
ถือถือเร็ว
เดี๋ยว ต้นเขาหักนะ
สองมือใช้สองมือดิ
บัตรเขาคัดอะไรว่าอะไรวะ
ต้นเขาจะหักไอ้โล่ ได้ไหมครับ สี่สิบแปด
ตอนสุดท้ายพิทิศอ่ะ
โอ้เลขสวย สี่สิบเก้าเอ้ยคือเบิดไว้เถอะวะอยากได้สักสองร้อยต้นนี่เด้เนาะ เบิดแล้วบ่ครับนี่ โอ้ยเสียดายเด้เนาะเสียดายเสียดาย
เพราะอย่างนี้ขายต้นเท่าไหร่ครับสี่สิบ
อ๋อถ้าไซส์นี้สี่สิบห้าแล้วอันนี้เอาไปสารคามแล้วบ่ครับนี่
อ๋อ
เอาไปปลาจีนใกล้ๆนี่อุ้ยปลาจีนนี่ ใกล้ๆใกล้ๆ เสียสองด่านเสียสองด่านไง
พี่พูดอะไร
อ๋อสองด่านเหรอ
สองด่านกูคิดคำนวณไอ้ไอ้นั่นไงคนที่เขาขับรถตามเรา <laughs> คิดคำนวณอยู่
อันนี้คือพอออเดอร์มาเราก็มาขูดให้เขา
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ดีเนาะเราไม่ต้องไปวางขาย
พี่เขาชื่ออะไรรู้ยัง
ใช่
มีตลาดมารองรับน้องดิน้องแอน
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะชื่อกระต่าย
เอ้า อ๋อน้องน้องกระต่ายอ้าว
กระต่ายพี่ทิศชื่ออะไรชื่อคล้ายพี่ทิศ
กระแต
โอ้พี่เหงื่อออกพี่เหงื่อออกเลยนะคะ
กระตัว อ่ะทีนี้หลังจากขั้นตอนนี้แล้ว
รับเงินค่ะ
อ๋อ
อ๋อง่ายนิดเดียว
โอ้
รับเงินเดี๋ยวไปพวกผมไปรับให้
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงคูณดูดิ เท่าไหร่นะแปดร้อยต้น
แปดร้อยต้นคูณ
ต้นละสี่
คูณสิ
สี่ห้า
สิบห้า
คูณ
ถูกต้อง
คูณสี่สิบ
ได้อะไรพี่
อ้าวคูณ
สี่สิบห้า
ฮะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าด้วย
เฮ้ย
คือคิดเลขเลยเหรอ
กูติดรอวิชานี้ เครื่องคิดเลขกูยังกดไม่ถูกเลยนะกูบอกให้สี่สิบห้า
ฮะ สิบห้าคูณ
คูณ
กี่ต้น
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าต้นค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้าบาทตัว หมื่น
ตาไปเลย
ผมรู้แล้วว่า ไม่ต้องไปเก็บหรอกหมากอะ
สามหมื่นกว่า
เอาต้นขายดีกว่า
แต่สามหมื่นกว่าเราก็ต้องมาจ้างพวกผมที่ว่าขุดใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เรามีเจ้าจ้างคนงานด้วย
จ้างขุด อ่าจ้างคนงานหากคนงานสามหมื่น
หากคนงานสามหมื่น
โอ้โหไม่เหลือแล้ว
เจ้าของสวนจะเหลืออยู่สามพันเจ็ดร้อยห้าบาท โอเค
แล้วมีอะไรผมทำอีกไหมครับพี่กระต่าย
มีแพ็คต้นหมากค่ะ
อะไรฮะ
อ่าเราขายออนไลน์อยู่ค่ะช่วงนี้ขายใน
ขายออนไลน์
ใช
อ๋อ
่
ที่ว่านั่งแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยครับพูดไปไลฟ์ไปขายไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปแพ็คเฉยๆ
ให้ไปแพ็คเฉยๆค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนขาย
อ๋อ
อยู่ห้องแอร์แล้วชอบเลย ไป
วันนั้นก็ไลฟ์หลุด
แล้วมันแพ็คยากเหรอครับ
มันไม่ยากหรอกค่ะมันก็ประมาณไซส์เนี้ยค่ะแล้วเราก็เอาถุงใส่พอเราถุงใส่เสร็จแล้วก็ห่อ
อ่า
อืมแล้วก็แพ็ค
อ๋อก็คือขายต้นใช่ไหมครับไม่ได้ขายลูก
ใช่ ใช่ขายต้น
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะไปปลูกที่ยโสมันจะติดไหม ฝั่งอีสานก็ไปซื้อที่ยโสธรได้เลย
เฮ้ยสวนพิทิศเหรองั้นพี่ก็ต้องมาซื้อต้นกล้าจากเขานะ
บ้าเราก็เพาะเองดิเนี่ยเรารู้วิธีแล้วเนี่ยไปไปไปดูวิธีไป ไปดูวิธี
ไป ต่อไปเราไปแพ็คของ
อืม
ไป
อ๋อปู
ห่อก่อน ใช่
อ๋ออันนี้คือเหมือนส่งต้นไม้เลย
ใช่
มันไม่เป็นไรหรอครับถ้าส่ง
มันอยู่ได้ในกล่องอ่ะ
โอ้จะได้เป็นเดือน
อืม
มันชื้นอย่างเงี้ยเนาะ
แข็งไอ้เนี่ยแข็งมากไม่ตายหรอก
พี่ลองใส่ แล้วพี่ก็ผูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือถ้าใครแบบไม่สะดวกมาที่สวนอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าสั่งแบบน้อยก็จะ
ใช่ค่ะ
แพ็คเป็น เป็น
เนี่ย
ต้น
ต้น
มันก็มีออเดอร์วันหนึ่งก็ประมาณสิบต้นสิบห้าต้นนะคะ
สองต้น อืมอืม
แล้วก็
ครับกล่อง
พับกล่องแล้วพี่ก็เอาเทปติด เดี๋ยวหนูไปหาหนังสือพิมพ์ก่อน
ทุกวันนี้สะดวกสบายเนาะ
งาน งานง่ายงานสบาย
แล้วเขาก็มารับที่ถึงที่
ไม่ไปรับถึงที่เลยอ๋อให้ให้นั้นไปรับเหรอ
โอ้โห เนี่ยเขามารับเนี่ยอ่า
นี่ไงนี่รถเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละหนังสือพิมพ์
อันนี้ห่อใบหมาก
ไม่อ่าน
ใช่
ไอ้ที่นักข่าวอะไรวะ
อ่ะอ่านอ่านดิพี่ทิศอ่านดิ
อ่านนี่
ที่นักข่าวอะไรวะ
ภาษาอังกฤษด้วย
ลองอ่านดิ
The World and the World
ต่อต่อดิต่อดีกำลังมาดิ
เอาให้จบเอา
หาให้กูพอกูอ่านก็หัวเราะแอปพลิเคชัน Instagram Facebook Live ไอ จี ไอ จี ไอ จี กับ Instagram ก็เดียวกันเนาะอ๋อ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ช่างมัน
ห่อได้ไหมคะพี่
ไอโลอะไอโลเก่งไม่รู้อ่าน
นี่ นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ห่อใบมัน
อ๋ออันนี้ไม่ห่อใบไอโล่
ห่อได้ค่ะ
อ๋อเขาให้นอนล้ง
โอ ย
นี่
มึงก็
หาเอ้ย
ห่อใบ
นอนลง มึงอะนอน
แล้วก็ เอาเทปสีขาวอะค่ะพี่มาติด
อ๋อห่อเป็นช่อเหมือนดอกไม้นี่แหละ
ใช่ อันนี้หนูขายใน Shopee ร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อสี่ห้าต้น โอ
ขายใน Shopee
้
นี่ค่ะ แล้วก็แบบแบบได้แบบ
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่กล่อง
มันก็เป็นช่อแล้ว
ส่งได้ทั่วประเทศเลยเหรอ
ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ทำอะไรหน่อยไหม งานที่งานเนี่ย
เอา
แปะแนวยาว
แล้วพี่ก็เอาต้นหมากเนี่ยใส่กล่องเลย
อันนี้ก็ ใส่กล่อง โอ้
เรียบร้อยโอ้นี่คืออะไร
งานง่ายไง งานสบาย
น่าจะทำก่อนเพื่อนนะอันนี้เนาะ
อืม
น่าจะไปขุดมาแล้วมานั่งนั่งแพ็คเออ
ไปในเวลานู้นร้อน แล้วใบมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันอยู่ได้ในกล่องประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลย
ตัวที่ไม่โดนน้ำเนี่ยนะ
ใช่โอ้เป็นเดือนยังไม่ตายเลยค่ะพี่
อ่า
ยกขึ้นยกขึ้นเลยค่ะพี่
ใบอะไรมึง
พี่อย่ามองหน้าผมผมก็ไม่รู้
เออมึงต้องรู้ดิมึง
แล้วก็วางเลย
ผมปลูก
ฟันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมปลูกของ
ปูอยู่
รถจะมารับ
พี่ไงแต่ผมไม่รู้มัน
อืม
อ๋อเดี๋ยวเขามารับใช่ไหมครับ
คือต้นอะไร
ใช่ค่ะ
ต้นอะไร
ไปขอบคุณ ขอบคุณพ่อพ่อผู้ใหญ่
ครับ
อืม
สวนอะไรนะ
บุญมาขวัญมา
อ่าสวน
สวนสวนหมากผู้ใหญ่ขวัญมาลง
สวนหมากผู้ใหญ่ขวัญมา
ขวัญมานี่คือชื่อพ่อ
ใช่
ชื่อ
อ่า
นายขวัญมาใช่ไหม
อ่า
มาเด้อขวัญเอ้ยอย่างเงี้ยสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกขวัญเรียกอะไรกูหาเรื่องหาเรื่อง
ว้าว <laughs> พี่พูดไปเรื่อยลิ้นเริ่มแข็งแล้ว
ตอบ
แล้วเสื้อเขาก็ให้รุ่นใหม่ไปแล้วก็ยังใส่ตัวนี้อยู่
ฮะ
เกลือก็ขึ้นแล้วน่ะ
ประหยัดไว้ประหยัดไว้
ใครอยากได้หมากหมากเหลืองมีทุกหมากมียันต้นไม้ดงไม้ด่างมีหมด
มี อืม มี
ถ้าใครจะเข้ามาก็ search เลย search ได้เลย
นี่ก็ขึ้นให้
สวนผู้ใหญ่ขวัญมา
ขึ้นให้เขาหน่อย
ขึ้น
อืม
อ่าให้ผู้ใหญ่
แล้วก็ สั่งออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมครับ Shopee
ได้
ใช่ค่ะใน Shopee
ใน Shopee สั่งได้เลยร้านชื่อผู้ใหญ่ขวัญมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สวนผู้ใหญ่ขวัญมาขอบคุณมากครับพ่อ
ขอบคุณนะครับคุณครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดี ครับ
วันนี้เราจะพาเผือกไปหาหมากนะครับทุกที ไอ้ปีนต้นหมากเนี่ยเราจะใช้ลิง
อืม
แต่เที่ยวนี้เราจะใช้หมา
<laughs> ถ้าถ้าคนอื่นนั่งไอ้ถ้าคนอื่นขับจะไม่ไม่ซ้อน
อ่า
อ๋อ
อ่ะลองลองลองเดี๋ยวผมจะเรียกกันมันอ่ะลอง
เอามา
อ่ะลองนี้เผือกมา
ระหว่างขึ้นกับงับ คุณจะทำอะไรก่อน
ไม่ไม่ยอมขึ้น
เผือกมา
ไม่ขึ้นหรอก
เพื่อน
เอาเร็ว
เผือกมา เผื่อมันขึ้นอ่ะ
อ่ะเอาทีละ
มันมันเผื่อมันชอบคนเล่น
เออเมื่อกี้เมื่อกี้สนิทกันแล้วนี่
เผือกมาแม่เผือกมา
ไป
มาแม่เมื่อคืนนี่ปืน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 นี่เผือกปืนปืนมา